หากคุณผู้ชมกำลังหาของตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งร้านในสไตล์วินเทจแล้วแล้วก็รับรองได้เลยค่ะว่าจะต้องถูกใจกับของทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกล่องอเนกประสงค์ที่สามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตะกร้านิตยสารที่ทางร้านอาหารสามารถนำไปใส่เมนูให้กับลูกค้าได้ หรือโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบตุ๊กตาบลายหรือว่าตุ๊กตาหมี แล้วต้องการหาตู้เสื้อผ้าให้กับตุ๊กตาที่คุณรักเหล่านี้ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เริ่มจากที่คุณศศินันท์ โรจยานันท์หรือว่าคุณติ๊ก เป็นคนที่ชื่นชอบการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กๆค่ะ จนกระทั่งเมื่อสองปีที่ผ่านมาเธอก็ได้มีโอกาสไปเรียนการใช้สีในการวาดภาพระบายสีอย่างจริงจัง จนได้เกิดเป็นไอเดียนำมาสร้างสรรค์ผลงานเก็บไว้ใช้เองก่อนค่ะ โดยเริ่มต้นจากการเพ้นเป็นรูปหมีน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วจากเดิมติ๊กทำงานประจำอะค่ะ แล้วต่อมาก็คือว่าเออมีโอกาสที่ได้ไปเรียนพวกด้านศิลปะเพิ่มเติม แล้วก็มาทำเป็นงานอดิเรกอะค่ะ แล้วพอทำแล้วรู้สึกว่าแบบมีคนแนะนำเพื่อนแนะนำอะค่ะว่าเออลองไปวางขายดู ก็วางขายจากที่ร้านเพื่อนนะคะ เพื่อนเปิดร้านกาแฟอยู่ ก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะว่ามีลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะ ก็เลยพัฒนาจากจุดนั้นมาทำเป็นอาชีพณปัจจุบันนี้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ค้นพบว่าสไตล์ที่เธอชื่นชอบก็คือแนวสไตล์วินเทจที่เป็นรูปดอกไม้แบบต่างๆ ซึ่งเธอเป็นคนสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้ด้วยตัวของเธอเองทั้งหมดทุกชิ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งการใช้สีหรือว่าลวดลายก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไป โดยลวดลายทั้งหมดนั้นนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งรอบตัวที่เธอได้พบเห็น และอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญก็คือคุณแม่ของเธอเองค่ะ
ก็ด้วยความที่เออมาจากความชอบส่วนตัวอีกเหมือนกันนะคะ ว่าเราเป็นคนชอบเนี้ยค่ะลายสไตล์พวกแนวงานวินเทจก็คือจะเป็นแนวพวกลายกุหลาบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าบางทีเราเห็นพวกจากงานหนังสือต่างประเทศ แล้วก็มาเป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจของเราในการที่จะทำผลงานเราให้ออกมา ให้มันมีกลิ่นอายแนววินเทจอย่างนั้นบ้าง ก็เลยเริ่มจากตรงจุดนั้น ปรากฏว่าก็ตลาดตอบรับได้ดีมากอะค่ะ ลูกค้าชอบ ผลงานตอนนี้จริงๆแล้วก็จะมีหลากหลายนะคะ จะมีอย่างที่เห็นก็จะเป็นพวกตู้อะค่ะ ตู้ที่หลากหลายรูปแบบ ก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะนำไปใช้งานในแต่ละจุดประสงค์ที่ต่างกัน แล้วก็ยังมีในเรื่องของตู้เสื้อผ้าตุ๊กตาค่ะ แล้วก็มีพวกกล่องจิวเวลรี่ มีพวกตะกร้าใส่นิตยสาร
สินค้าทั้งหมดของเธอนะคะ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ โดยเฉพาะบรรดาคุณผู้หญิงนี่จะชื่นชอบเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ และที่ให้ความสนใจไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านขายของเครื่องประดับ มักจะให้ความสนใจนำไปเป็นของประดับตกแต่งร้านอีกด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละเดือนนะคะก็สามารถจำหน่ายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ชิ้น และเร็วๆนี้เธอก็กำลังจะเปิดร้านเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเออเรามีเว็บไซต์แต่พอดีว่าเว็บไซต์ปรับปรุงอยู่จะสะดวกก็อาจจะเป็นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าเดี๋ยวติ๊กให้เบอร์ไว้แล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้แล้วก็ลูกค้าที่สนใจก็จะส่งแคตตาล็อกให้ทางเมลอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ในขณะนี้นะคะ สินค้าของเธอมีวางจำหน่ายที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เซ็นทรัลลาดพร้าว สวนจตุจักร หรือว่าหากคุณผู้ชมสนใจสั่งทำผู้ไว้ใช้เอง หรือว่านำไปจำหน่ายต่อก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สวีทคันทรีช็อป ดอท คอม และนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจในช่วง Smart Biz ธุรกิจที่จะต่อยอดความคิดให้กับคุณได้ค่ะ ร่มเกล้าอมาตยกุล VoiceTV รายงาน